หนูชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ จบจากโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา อยู่ชั้นม.4/7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ ขวัญดวงแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ จบจากโรงเรียนชุมชนบ้านกุดไหค่ะ อยู่ชั้นม.4/3
ได้ไหมคะ ถ้าใครไม่ได้ในคำถามนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมี รางวัลให้นะคะ เพิ่มเติมเริ่มค่ะ
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น50 51 เป็น55 56 เป็น60
ถูกต้องไหมคะ ถูกปรบมือ ไปนั่งที่ได้เลย
ให้ครูในห้องหนึ่งคน
ข่อยบ่แม่นครูเด้อข่อยเป็นแม่บ้าน นี่แป้งมาแล้วนะคะครูก็ขอไปเช็คข้างหลัง
คือว่าเป็นครูบางยาเนี่ย
สบายดีป่ะเนาะ
เก็บแป้งก็ได้เดี๋ยวแป้งจะตก ถ้าอะไรก็นี่ เออโอเค โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยเข้ามาเลยลูกอ่ะฝั่งนี้ก่อนคุณเอ็มพูดใหม่
ฉายาที่เพื่อนเรียก
บอกฉายาที่เพื่อนเรียก ผู้ใดเป็นมูมันสัว เพื่อนเรียกอะไร ฉายาเพื่อนเรียกคือ จักขับอะไร ไม่มีฉายาหรือว่าเพื่อนไม่เรียกเพื่อนไม่เล่นด้วย introvert
ผลไม้ที่มีสี เอ้ยสีแดง
บอกอะไรลูก บอกชื่อผลไม้ที่มีสีแดง
บักไหนบักตะโกบอก
อะไรนะ แตงโมภาษาอังกฤษว่า
แตงโม
ภาษาอังกฤษคืออะไร อะไรร่อนๆนะ เมลอนเหรอ เออ watermelon ถูกไหมครับคุณครูภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษถึงว่า
อุ้ย
เมลอน เออถูกต้องครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงเมลอนนี่มันมีเพลงเพลงหนึ่งนะ
มันสิบแล้ว
อ๋อโอเค
โอเคเสียงปรบมือให้น้องหน่อยครับน้องน้ำขิง
ผลไม้ที่มีสี
เอายังก็บอกจะบอก บอกผลไม้ที่มีสีเหลือง
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงสุก
มะม่วงสุก
โอเคเอาได้
ถือที่หว่า
ได้เอาก่อนเอาโอเคปรบมือให้น้องๆด้วย
บอกชื่อจังหวัดภาคใต้หนึ่งชื่อค่ะ
บอกชื่อจังหวัดภาคใต้หนึ่งชื่อ
เชียงใหม่
เมื่อสักครู่ภาคอะไรนะภาคอีสาน
อีสาน
อ่ะแม่บอกอ๋อโอเค
ปัตตานีค่ะ
ปัตตานีแม่นี่บอกครูสังคมเจ้าป้านะ ใช่ไหมครูสังคม
ลองรับปัตตานีให้เบิ่งดูรับ ตาปัตตานี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ถูกไหมลูกปัตตานี ถูกโอเคครูนันทนิตบอกว่าถูกนะครับครูสังคมท่านหนึ่งอ่ะสุดท้าย
ธาตุโอชื่อธาตุอะไร
ธาตุ
โอ
โออันนี้คือโอใช่ไหมโอคืออะไรลูก
ออกซิเจนค่ะ
ครูเคมีถูกไหมครับครูเคมี
ถูกต้องค่ะ
โอ เคถูกต้อง
ได้คุณตอนนี้นี่แหละ
จำไม่
ผู้นี้บ่มีฉายาก็เลยขอเปลี่ยนคำถาม
สายยาบอก
แม่นเป็นคำถาม
แม่ท่านคำถาม
ทาแป้งครู
ค่ะแป้ง
หมูไฮดรอกซิลเนาะหมูไฮดรอกซิล
มาถึงลาแป้ง
เนาะ ทาอะไรนะ
อย่างนั้น
ทาแป้งคุณที่ใส่แว่น
เออ
เอาให้เขาอ่านให้เจ้าตัวอ่าน
อ่าน บอกทาแป้งคุณที่ใส่แว่น
หาแม่เป็นครูที่ใส่แว่น
เอาแป้งมาแม่ เอามา
อยากจะเห็นเยอะมาก
ทาแป้งคุณที่ใส่แว่น
พูดเลยก็ทาเรื่องอ่ะ โอ๊ย ไปอีกรถ
เอาค่ะขอท่านเปิด
คุณนี่ก็ใช้ขึ้นกันเด้คุณก็ใช้